แกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้สดๆที่ลวกมาแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เทิงผักอิรอกเทิงผักหวานเทิงเห็ดเฟียงครับเทิงบวบ หลายอย่างครับเข้ากันเป็นหยังที่ไล่มาอยู่นี่ อิรอกได้มาบ่หลายดอกครับจะตามคลิปก่อนๆแหละผมก็ได้มาทำการลวก ลวกเพื่อสิบ่ให้บ่ให้มันคัน เอามาแล้วผมแนะนำเลยอย่าลืมต้มเด้อครับอิรอกอะสันคันบักคักเลยแหละ นี่ข้าวเบียร์พริกแห้งตะไคร้ที่ผมตำแล้ว ลงไปเลยแหละครับ ใส่ใส่ข้าวเบียร์นำ แล้วก็จะมาปรุงเครื่องเลยเด้ครับบัดนี้หน่อไม้ผมก็ต้มสุกแล้ว นี่ ใส่น้ำปลาร้า มีกลิ่นปลาร้ามันแซ่บตั่ว แกงหน่อไม้ น้ำปลาจักหน่อย ผงแซ่บผงนัวครับ ลงไป ผมจะใส่ผงปรุงรสนำหน่อยหนึ่ง ผงปรุงรสนิดหน่อย ปรุงเครื่องแล้วแล้วก็เติมหน่อไม้เลยแหละครับบัดนี้ นี่โอ้หน่อไม้สดๆ หักมามื้อนี้แหละครับหักมาแล้วก็มาต้มเอาน้ำมันออก หน่อไม้ลงไป ตามด้วย เห็ดเฟียงครับมื้อนี้ผมแกงใส่เห็ดเฟียง เทิงดอกจูมดอกบานแหละครับเติมลงไป แซ่บดีเด้อเห็ดเฟียงผมว่ามันแซ่บ เห็ดเฟียงลงไปเลย ผักลงไปพร้อมครับเทิงอิรอกเทิง หมากบวบ เทิงยอดบักอึ เน้นผักพร้อมครับ แซ่บเดะผักหลายหลาย นี่ พู้นครับเทิงผักหวาน เบิ่งทรงคือสิบ่ได้ใส่หมดดอกครับมันสิกินบ่หมด นี่ผักหวานเติมลงไปเลย ผักอันหนึ่งแซ่บแซ่บครับผม มักอยู่ที่ของผมมัน ผมเคยเอามาปลูกมันสูญพันธุ์เขาเอิ้นพี่น้องทางสกลหมู่เพิ่นเอิ้นผักสะแงะ ผมว่ามันหอมดีผมก็มักอยู่ ผักสะแงะใส่แกงใส่อ่อมนี่ หอมดีผมมักใส่กับแกงหน่อไม้ นี่นะครับคนผักลงนี่นะครับโอ้ เข้ากันอยู่เดะเนาะผมว่านี่ กลิ่นหอมขนาดเลยนี่เต็มกระทะโมกโกก <laughs> น้ำอุจุซะล่ะ นี่ผักขาลงไปครับ เติมลงไปเลยผักขา ผักอีตู่ ผักอีตู่หลายๆลงไปเลยล่ะครับ นี่กะว่าผักยุบเห็ดสุกนี่คือกินเลยล่ะครับนี่หน่อไม้เพราะว่าผมเฮ็ดสุกแล้ว นี่ใส่ลูกโดดไปนำ โอ้ยก็หอมเป็นตาแซ่บเนาะ รอผักสุกก็สิได้กินเลยล่ะครับบัดนี้ รอผักกับเห็ดสุก โอ้ กลิ่นหอมโชยไกลขนาดครับ หอมผักขาผักอีตู่ หอมปลาแดก โอ้ มามาครับมากินนำกันบัดนี้ แกงหน่อไม้ใส่ผักรวมมิตรเลยล่ะผมว่าอยู่เดะ มีเทิงผักหวาน ยอดบักอึ เทิงบวบ เทิงเห็ดเฟียง โอ้ย ซดร้อนร้อนแซ่บแท้เดะนี่ เทิงอีลวก น้ำย่านางข้นข้นซั้นแหล้วเนาะ เว้าเรื่องอีลวกครับ คันต้ม ต้มเฮ็ดบ่ดีนี่คันบักอย่างคักเลยผมเคยลองแล้ว อีลวกนี่ แต่ปานนั้นคนยังมักกินอยู่เนาะ สำหรับผมแล้วผมก็มีก็ใส่บ่มีก็แบบว่ามีก็กินนะครับบ่มีก็บ่ได้ถึงกับว่าอยากคักปานนั้นเดะอีลวก แต่ว่าผู้เฒ่าแม่เพิ่นมักครับ เลยไปหามาให้ จัดให้แหละครับ ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นมักเมนูแบบนี้ล่ะ อาหารอีสานบ้านบ้านเรานี่ล่ะครับ แต่ว่าบ่เฒ่าก็กินได้ครับแซ่บคือกัน ซิมก่อนครับผักสุกแล้ว เหลือแต่สิเอาไปเสิร์ฟครับบัดนี้ ผู้นั่งท่ากินก็สามสี่คน หมู่เพิ่นนั่งท่าอยู่ข้างใน อั่น เลื่อน อั่น ถ้วยกลับไปกลับมาอยู่ ป๊าด กินยามใดก็แซ่บครับ นี่ล่ะครับเมนูอีสานบ้านเราเนาะ แซ่บแซ่บมามามาครับบัดนี้ สุกแล้วครับ ผมเอาไปเสิร์ฟแล้วบัดนี้มาแซ่บแซ่บนำกันครับผม